ในตำบลนี้มีโรงเรียนกี่โรงเรียนสถิตินักศึกษาเนี่ย5 ปีย้อนหลัง นักศึกษาลดลงปีละกี่คนปัจจุบันเหลือกี่คนแนวโน้มอีก5 ปีข้างหน้าเหลือกี่คน บางตำบลอาจจะนักเรียนทั้งโรงเรียนเหลืออยู่ไม่เกิน5 คนก็ได้ นะครับจะทำอย่างไร นี่คือโจทย์หนึ่งที่ให้ เอาไปคิดนะครับเพราะว่าโครงการนี้เป็นการกระจายรายได้ลงไป ภาษีลงไปสู่ตำบล อย่างเป็นระบบ เท่าที่ทางผู้ใหญ่จะให้ทางมหาวิทยาลัยดำเนินการนะครับผมพูดดูเหมือนจะเข้มข้นนิดๆนะครับนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมาเพื่อให้กำลังใจทุกท่านวางระบบดีๆวางแผนดีแล้วงานก็สำเร็จแน่นอนทุกโครงการ ดูหน้าตาแบบนี้เนี่ยท้าทายทุกคนเลยนะครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับนะขอมอบงานต่อไปให้ทาง ทีมงานครับสวพครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โครงการจ้างงานตำบล เริ่มตั้งแต่ เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ ที่เราได้รับ โครงการนี้มา แล้วก็ดำเนินโครงการกัน เตรียมงานกัน นะครับ ลงพื้นที่กัน นะก็ค่อนข้างเข้มข้นกันทีเดียว แล้วก็เผชิญอะไรกันมาด้วยกัน ค่อนข้างนานยาวนานนะครับ เกือบ1 ปีนะครับ ตอนนี้นะครับโครงการก็มาถึงจุดที่เราต้อง ทำงานลงพื้นที่กันอย่างจริงๆจังๆแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านช่วงบ่ายครับ ผมอาจารย์สมวุฒินะครับ จากสวพนะครับจะ มานำเสนอทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ TOR นะครับ เบื้องต้นอย่างนี้ครับว่า จะนำเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับว่า <coughs> การทำงานของเราการจ้างบัณฑิตหรือจ้างคน 18 คนเนี่ย ทุกท่านมีข้อสงสัยอยู่แล้วว่า 18 คนนี้ไปทำอะไร ภายในเวลา 11 เดือน ถูกต้องไหมครับ ทีเนี้ย TOR ตรงเนี้ยจะเป็นตัวกำหนดกรอบว่า 18 คนนั้น 11 เดือนทำอะไรบ้างนะครับปฐมนิเทศสำหรับ 18 คนใช่ไหมครับอาจารย์ปฐมนิเทศได้แล้วครับอาจารย์ แต่เพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับ หน้างานที่มันมีอยู่มันสามารถดำเนินการเบื้องต้นได้ นะครับ เช่นคุณอาจจะไปดูเบื้องต้นว่าเหมือนเข้าไปดูสำรวจพื้นที่ก่อนเบื้องต้นว่ามันมีเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ทำได้ แต่ว่าตัว detail ที่จะกรอกที่จะทำแบบฟอร์มนะครับอาจารย์ ตอนนี้ก็คืออย่างที่ผอ.บอกอาจารย์ก็คือว่าเดี๋ยวเราประสานกับทางผู้ช่วยนะครับ ในการดำเนินการจัดทำตัวแบบเก็บข้อมูลให้
เจ้าของโครงการหรือคนที่เป็นหัวหน้าโครงการครับจะต้องเป็นคนกรอกข้อมูลเองทั้งหมด หมายความว่าเมื่อท่านกรอกไปแล้วนะครับ ท่านจะต้อง verify ข้อมูลนั้นไปในตัวด้วย คือของเดิมที่เราดีไซน์ไว้นะครับ คือแบบว่าท่านส่งให้สวพแล้วสวพจะ กับทีมงานของผมเนี่ยจะช่วยการ verify ให้ก่อนที่จะส่งเข้ากับสู่ ทางสปอวนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ทุกท่านจะเป็นเจ้าของตำบลของท่านเองนะครับแล้วท่านก็ต้องนำส่งข้อมูลนั้นเข้าไปในระบบเองนะครับก็เดี๋ยวในส่วนของเรื่องไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะ1เดือน30วันเนี่ยเราทำงานค่อนข้างจะเขาเรียกว่าต้องเร็วนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะปิดให้ส่งข้อมูลทุกๆสิ้นเดือนนะครับก่อนสิ้นเดือน5วันแล้วก็เลยจากสิ้นเดือนไปนะอีก2วันนะครับแสดงว่าเรามีเวลาเท่านี้
สำหรับนักศึกษาจะใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวนักศึกษาเพื่อยืนยันว่าเขายังเป็นนักศึกษาอยู่นะคะใบเสนอราคาใบเสนอราคาตัวนี้ทางพัสดุได้จัดทำแบบฟอร์มให้เรียบร้อยแล้ว และก็อากรสแตมป์นะคะจำนวน55บาท นะคะทำไมต้องเสียอากรสแตมป์นะคะเป็นไปตามระเบียบนะคะการจัดซื้อจัดจ้างข้อตกลงตัวนี้เป็นข้อตกลงจ้างซึ่งจะต้องเสียอากรสแตมป์นะคะพันละ1บาทนะคะนักศึกษาจึงต้องเสียทั้งหมด55บาทตัวนี้อาจารย์ เตรียมให้นักศึกษาเตรียมมาให้เรียบร้อยนะคะส่วนประชาชนก็เตรียมเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือรับรองการว่างงานแล้วก็ใบเสนอราคานะคะส่วนหนังสือรับรองการว่างงานตัวนี้สวพ ได้จัดทำแบบฟอร์มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้ามีข้อคำถามนะคะ ก็โทรมาปรึกษาที่กองคลังได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ